สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับมาดูต้นทุเรียนเนี่ยครับต้นบัวใหญ่ใหญ่ขนาดนี้ครับที่เขาโดนฤดูแล้งปีนี้นะครับ เขาก็เกือบเหี่ยวแห้งแล้วครับผมผมตัดแบบนี้ครับตัดความสูงของเขาก็ประมาณสัก สองเมตรนะผมพอดีผมสูงร้อยแปดสิบประมาณนี้แหละครับ นี่สองเมตร นี่ดูเขาแตกเขาแตกยอดคุณผู้ชมดีครับเขาแตกยอด แล้วไปดูต้นนี้อีกนะครับ อันนี้ผมก็ตัดครึ่งนะครับเพราะเนี่ย ตัดครึ่งเพราะฝนตกมา เดือนพฤษภาวันนี้ก็วันที่ วันที่สี่นะวันที่สี่พฤษภาแล้วเพื่อนๆเนี่ยดูดูเขาแตกใบใหม่นะครับเนี่ยผมก็ตัดนะครับเพราะว่ายอดเขา เหี่ยวแห้งหมดเลยเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับต้นอื่นเป็นอย่างไรบ้างนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอ พักคลิปไปก่อน ต้นนี้ผมตัด ประมาณ เจ็ดสิบเซนนะครับ เจ็ดสิบเซนนี่ โอกาสรอดไหม ต้นนี้ โอ้ต้นนี้ไม่น่าจะรอดนะเพื่อนๆ ต้นนี้นะครับเอ่อต้นนี้ไม่น่ารอดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นครับ มาดูต้นนี้ต้นนี้ ผมว่าน่าจะตัดตรงนี้นะผู้ชมกิ่งข้างล่างนี่รอดอยู่ครับนี่แต่กิ่งครับ ผมว่าเราน่าจะเอามาตัดตรงนี้ข้างข้างบนไม่มีเหลือแล้วครับคุณผู้ชม ผมว่าข้างบนเรียบร้อยครับ เพราะว่าน้ำไปเลี้ยงเลี้ยงไม่ถึงเดี๋ยวต้อง เอาเลยโซ่มันตัดตรงนี้คุณผู้ชมให้เขาเขาแตกตรงนี้พอครับเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับนี่นะครับ อันนี้นี้นี่ไหวอยู่ครับตรงนี้เออครั้งนี้ <laughs> โอ้โห ไหวไหม ขึ้นมาบนหน่อยเนาะ เออขึ้นมาบนหน่อย บนนี้นะเดี๋ยวเรามาตัดนะครับทีนี้ก็ประมาณเม็ดเม็ดยี่สิบนะผู้ชมมดกัดผมครับ ตาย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  โอ้ คลิปนี้ก็คงจะลาเพื่อนๆไปก่อนเดี๋ยวเรามาตัดนะครับ ไม่มีเหลือแล้วเนี่ยคันนี้ครับ ยืนต้นยืนต้นตายเลยเพื่อนๆนี่ครับปลูกพวกเอ่อ ทุเรียนก็ นี่ขนาดผมอยู่ริมห้วยนะครับผู้ชมนี่ครับ ยังเอาเอาไม่อยู่แล้วครับ ยังเอาไม่อยู่เดี๋ยวผมไปดูพาท่านผู้ชมไปดูข้างบนว่าไหวไหมไอ้ต้นล้นต้นลองกองนี่ผมก็ตัดปลายนะครับดู ดูความแห้งแล้งของเขาเนี่ยผมตัดปลายนะครับ ให้เขารอดให้ชีวิตเขารอดเนี่ย ถ้าไม่ตัดปลาย ได้สมอเล่หมดเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเอาใบตองกันครับ เอาไปไปไปนี่ต้นโกโก้ครับต้นโกโก้นี่โห ทนความแรงสุดยอด สุดต้นโกโก้นี่เริ่มตอนตัวนี้ที่ปลูกคู่กับทุเรียนนี่เริ่ม เริ่มติดดอกในครับผู้ชมนี่เริ่มติดดอกปีนี้ครับ ถือว่าไม่ได้ทุเรียนก็ได้ต้นโกโก้ก็ยังดีเพื่อนๆ โอ้ยมดกัดผมครับ อันนี้ก็ผมก็ตัดปลายนี่ครับตัดปลายนี่ชีวิตถึงรอดมานะครับเนี่ย ไอ้ส่วนที่อยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยมันเป็นไรเป็นไรนะผู้ชมเนี่ยอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยครับทุเรียนตัวนี้นะ อยู่ได้สบายเลยครับ เดี๋ยวผมคงจะล่ำลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนครับวันนี้ก็มาดูแลสวน ก็ส่วนใหญ่ก็ ส่วนพวกเอ่ออันนี้ออกลูกเยอะนะคุณผู้ชมดูครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า สับปะรดเนี่ยครับสับปะรดทนแล้งมากครับ นี่ดูครับผมปลูกแถวๆพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าให้ทีมงานได้กินนะครับ เวลาสุกมาก็สัตว์ป่ากระรอกกินบ้าง <laughs> คนกินบ้างนะเพื่อนๆ ไปดูน้ำ ผมจะพาคุณผู้ชมยังไม่ปิดคลิปนะครับ เพื่อนๆไปดูไปดูบ่อน้ำเป็นยังไงบ้างครับ โอ้อันนี้ผมขอหักนะผมว่านะ เหนียวนะ ต้นโกโก้เนี่ย เดี๋ยวไปดู บ่อน้ำดู นี่ยังไม่ได้มาตัดหญ้าเดี๋ยวไม่ตัดก็ได้เดี๋ยวต้นพวกนี้โดนน้ำท่วมก็ก็เหี่ยวแห้งหมดแล้วครับนี่นะ อ๋อ โอ้เพื่อนๆมาดูบ่อน้ำไม่มีเหลือแล้วครับเดือนพฤษภาเนี่ยครับฝนตกมา โอ้ยไม่มีเหลือสักอย่างเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกท่อคุณผู้ชมไม่มีแล้วครับไม่มีน้ำเหลือประมาณสัก สิบเซนได้โอ้แห้งกึ๊บแล้วปีนี้โอ้โหสุดยอดคุณผู้ชมปกติเดือนพฤษภาเนี่ยฝนตกมันจะมีน้ำนะ โอ้ตาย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 ครับดูความแห้งแล้งปีนี้สุดยอดเลยครับเอาไปไปไป เดี๋ยวเรามีภารกิจที่จะทำเยอะมาก เราจะเอาไปจองเดี๋ยวมันอากาศมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ขอตัดนะครับแม่ นี่ มัน นั่นหน้าผม นี่ตัดบ้างครับ ชนหน้าผม อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ ลาเพื่อนๆไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ โอ้ไปดูยางเหรอดูยางเอายางเขากรีดแล้วนะเด็กเขากรีดแล้ว เนี่ยครับกรีดแล้วตอนนี้เริ่มกรีดนะครับเดินเสื้อผ้าเริ่มกรีดแล้วครับเด็กเด็กคนทีมงานมากรีดแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูข้างบนก็ได้ครับว่าจะว่าจะปิดคลิปก็ เกรงใจเพื่อนๆ เพราะเพื่อนอาจจะอยากจะดู ถ้าผมมาสวนมาทำภารกิจอะไรบ้าง โอ้ต้นนี้ได้เยอะในต้นนี้ได้นี่กี่ถ้วยเนี่ยพวกต้นนี้ นี่หนึ่งถ้วยสองถ้วยต้นนี้ออกเยอะนะ แล้วก็นี่อีกนี่อีกถ้วยหนึ่งผู้ชมนี่นี่นี่เห็นไหมฮะ โอ้ต้นนี้เยอะเยอะสามถ้วยสี่ถ้วยเนี่ยครับสี่ถ้วยโอ้ต้นนี้ครับต้นนี้ผมเอาเม็ดมามาปลูกนะเพื่อนๆดูครับ เม็ดมาปลูกเนี่ยออกออกดีครับอย่างออกดีครับ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งประมาณสี่ถ้วยได้สี่ห้าถ้วยเพื่อนๆอันนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆผมลาเพื่อนๆจริงๆไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ